สวัสดีครับพี่น้องครับต้อมโป่งล่างมูนมังอีสาน Channel มื้อนี้ผมสีมาสอนพี่น้องดีดพิณเพลงกลิ่นฟางนางลืมพร้อมแล้วไปกันเลยครับ สวัสดีครับพี่น้องครับต้อมโป่งล่างมูนมังอีสาน Channel มื้อนี้กลับมาพบพ้อพี่น้องนะครับหยิบยกผลงานเพลงเก่าๆของคุณเสกศักดิ์ ภู่กันทองนะครับกลิ่นฟางนางลืม ศิลปินหลายๆท่านก็เอามา cover ใหม่นะครับแล้วก็ม้วนทุกคนเลยนะครับโดยเฉพาะเวอร์ชันของน้องเดี่ยวนะครับติดหูหลายพี่น้อง ก็เลยเอามาบรรเลงพิณในช่องต้อมโป่งลางนะครับผลปรากฏว่ามีคนชอบชื่นชอบหลายว่าอาจารย์สอนเพลงนี้แน่ก็เลยได้เฮ็ดให้นะครับกลิ่นฟางนางลืม เพลงนี้ง่ายๆครับเพลงมันคล้ายๆกันนะครับ1 2 4นะครับคล้ายๆกันท่อน1ท่อน2ท่อน4เปลี่ยนแค่ท้ายนิดเดียวนะครับเหลือท่อนฮุกแค่แยกออกมานิดนึงนะครับทำนองเดียวกันนะครับบ่ยากเหมาะสำหรับผู้ที่เริ่มฝึกพิณใหม่ๆเหมาะสำหรับผู้สวสูงวัยประมาณสวสมาชิกวุฒิสภานะครับ สวหมายถึงผู้สูงวัยผู้สูงอายุนะครับ เกษียณแล้วนะครับว่างๆเฮ็ดหยังน้อเนาะอายุหลายว่างๆเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานหลานก็ไปโรงเรียนแล้วนะครับมีพิณนะครับคลายเหงาแก้เหงานะครับเล่นเพลงที่เจ้าของฮ้องได้จั่งใดก็ม่วนนะครับถูกแน่ผิดแน่ก็ช่างมันบ่ต้องไปใส่ใจแรงขนาดนั้นนะครับเอาแค่ม่วนในหัวใจเจ้าของก็พอนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกท่านกันแล้วกันครับผม เมื่อนี้ตั้งสายเป็น A minor สาย1เป็นเสียงมีสาย2เป็นเสียงลาสาย3เป็นเสียงมี นะครับผมเมื่อพี่น้องตั้งสายได้แล้วนะครับ ก่อนที่จะเรียนกันอย่าลืมกดไลค์กดถูกใจกดติดตามให้นี่เด้อครับพี่น้องครับเพราะเป็นกำลังแรงใจในการให้คลิปต่อไปครับผม ท่อนที่1ท่อนร้องที่1นะครับผม มันขึ้นทั้ง4นะครับ ลาสาย2สายเปล่ามีสาย1สายเปล่าซอนมีเลโดลามี เอาใหม่นะครับลามีซอนมีเลโดลามี ต่อไป ลาเลโดทีลาซอนมีลา ลา เร ลาสายสองเรสายสองโดทีลาซอนซอนเนี่ยเป็นซอนสายสามสายบน มีก็มีสายเปิดสายเปล่าแล้วก็ลา นะครับ จบไปแล้วบรรทัดที่หนึ่งนะครับ บรรทัดที่สองนะครับเรมีซอนลา โดลาซอนลามีซอน เรตัวนี้นะครับเรสายสองเร มีสายเปิดซอนลา ลาสายหนึ่ง โด โดสูงลาซอนลามีซอน ต่อไปนะครับโดเรมีเรมีซอนลา โดทีลาทีโดเร โดสายสอง โดเรมีเรมีสายหนึ่งซอนลา ลาตัวนี้ลาจบด้วยสายสองโดทีลาทีโดเร โด ทีลาทีโดเร จบไปแล้วนะครับท่อนร้องที่หนึ่งต่อไปท่อนร้องที่สองเหมือนกันเลยครับ กับท่อนร้องที่หนึ่งแตกต่างกันท่อนบรรทัดที่สามนะครับบรรทัดที่หนึ่งก็เหมือนกันนะครับลามีซอนมีเรโดลามี ลาเลโดทีลาซอนมีลา เรมีซอนลา โดลาซอนลามีซอน นี่เหมือนกันเลยสองบรรทัดนี้นะครับต่อไปบรรทัดที่สามที่มันแตกต่างกันนะครับโดเรมีเรมีซอนลา ลาซอนมีซอนลาโด โดสายสอง โดเรมีเรมีซอนลา ลาซอนซอนสายสามมีสายเปิดสายสามซอนลาโด จบไปแล้วนะครับท่อนร้องที่สองพี่น้องบ่ทันกะกดหยุดแล้วก็รีเบิ่งใหม่จนก็จะเข้าใจนะครับต่อไปท่อนฮุกนะครับ เร มีโดเรโดโด ทีลาซอนลามีซอนลา เรตัวนี้เรสายสองมีโดเรโดโด มี โดเรโดโด ต่อไปนะครับ ทีลาซอนลามีซอนลา ทีสาย2ลาซอน ลามีซอน ลา ต่อไปนะครับผมบรรทัดที่2เรมีซอนลา โดลาซอนลามีซอนอันนี้คล้ายๆกับ ท่อนที่2ท่อนที่1นะครับ เล่น2รอบนะครับวรรคนี้เรมีซอนลา โดลาซอนลามีซอน ต่อไป บรรทัดที่3ท่อนฮุกนะครับโดเรมีลาโด ลาซอนมีซอนลาโด โดสาย2โดเรมีลาโด ลาซอน ลาสายเปิดซอนสาย1ซอนสาย3มีสายเปล่าซอนลาโด ท่อนฮุกจบไปแล้วนะครับต่อไปท่อนที่4ครับพี่น้องครับท่อนที่4ท่อนที่4นี่ก็คล้ายๆกันนะครับกับท่อนที่1ที่2เลยนะครับก็ท่อนที่4บรรทัดที่1นะครับลามีซอนมีเลโดลามี ลาเล โดทีลาซอนมีลา เรมี บรรทัดที่2เรมีซอนลา โดลาซอนลามีซอน แล้วก็ตัวที่มันต่างกันนะครับตรงนี้ครับท่อนท้ายนี่นะครับผมโดเรมีเรมีซอนลาโดทีลาซอนมีลา โดตัวนี้นะครับโดเรมีเรมีซอนลา โดทีลาซอนมีลา จบไปแล้วนะครับท่อน1 2 3 4นะครับ ง่ายๆครับเพลงนี้บ่ยากนะครับเหมาะสำหรับเอามาบรรเลงพิณเล่น เข้าจังหวะม่วนๆนะครับเดี๋ยวผมเทจังหวะใส่ไว้ในช่องตอนโป่งล้างนะครับเพลงนี้นะครับ พี่น้องว่าเข้าใจตรงไหนก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ที่เบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้นะครับแอดไลน์แล้วก็สอบถามเข้ามาได้นะครับผมหรือว่าพี่น้องสนใจอยากได้พิณนะครับพิณโปร่งไฟฟ้าแล้วก็พิณไฟฟ้าแบบด้านหลังแบบซี่นะครับ สามารถสั่งเฮ็ดได้ สั่งซื้อได้นะครับ มีทั้งทางขวาและข้างซ้ายนะครับ เฮ็ดได้ทั้งสองฝั่งแหละครับพี่น้อง แต่ว่าผู้เล่นเนี่ยเล่นได้แต่ฝั่งขวาอย่างเดียวนะครับ ฝั่งซ้ายนี่เฮ็ดได้ซื่อๆ แต่เล่นบ่ได้นะครับผม ราคาบ่แพงครับ สามารถสอบถามเข้ามาได้ที่เบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้นะครับผม โอเคครับพี่น้องครับ ก่อนจากกันให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮง อย่าเจ็บ อย่าไข้ อย่าจน จกถุงได้พ้อแต่เงิน โชคดี สวัสดีครับ